สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้พบกับช่อง NOTKIKI อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ Not ไม่รู้เป็นอะไรนะครับกับการอัดวิดีโอนะทุกคน <laughs> อัดหลายรอบมาก วันนี้นะครับ Not จะพาทุกคนมาอัดค่ามาอัดล่าสุด <laughs> มาหาค่า E หนึ่ง E สอง แล้วก็ค่า T Test นะครับสำหรับใครที่ทำ R and D นะครับวิจัย R and D หนึ่งในนั้นนะครับ ทุกคนต้องมาทำตารางตามที่น็อตบอกไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีลำดับที่ชื่อสกุลนะครับ คะแนนรวมด้านล่างนะครับ ก็คือเป็นการบวกกันระหว่างข้างบนเนาะแล้วก็คะแนนก่อนเรียนนะครับ มีคะแนนเต็มเท่าไหร่นะครับ เด็กได้เท่าไหร่ คะแนนรวมเท่าไหร่นะครับ คะแนนเก็บระหว่างเรียนนะครับ มีกี่ครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้งนะครับ คะแนนเต็มแต่ละครั้งมีค่าเท่าไหร่นะครับ รวมออกมาได้เท่าไหร่นั่นเอง คะแนนหลังเรียนมีคะแนนเต็มเท่าไหร่นะครับ อันนี้บอกการออกมาได้เท่าไหร่นะครับ อ่าต่อมานะครับ เมื่อสมมุตินะครับทุกคนทำเอกสารอะไรพวกนี้ตามน็อตเสร็จแล้วนะครับ มาที่ค่า D นะครับ คือค่าความแตกต่างระหว่างคะแนนสอบนะครับ D นะครับ เรามาคลิกช่องเอ่อฟังก์ชันที่เราต้องการนะครับ คือตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ฟังก์ชันบาร์นะครับ ให้มันกระพริบกระพริบนะครับ เขียนเท่ากับเพื่อเริ่มฟังก์ชันนะครับก็คือความแตกต่างระหว่างคะแนนสอบจะหาด้วยคะแนนหลังเรียนนะครับ ลบด้วยคะแนนก่อนเรียนเองนะครับปั๊บนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ หรือกด enter ก็ได้นะครับ เราก็จะได้คำตอบออกมานะครับปึ๊บแล้วก็ลากลงมามุมขวาล่างนะครับ ลากลงมาเลยนะครับ ส่วน ดี สอง นะครับ เราก็คลิกช่องที่เราต้องการเราก็เครื่องหมายเท่ากับนะครับเอาไม่ใช่เท่ากับ โอเค เท่ากับแล้ว ดี สอง นะครับ เครื่องหมายเท่ากับจะหาจาก ดี สอง กำลังสองนะครับ คูณกันสองครั้งนะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้นะครับคูณกันสองครั้งเสร็จแล้วเราก็กด enter นะครับ ก็จะได้คะแนนออกมานะครับ แล้วก็ลากลงอ่าพอเราหาค่าความแตกต่างของคะแนนสอบเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ หาค่า d กับค่า d กำลังสองเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาหาค่า E หนึ่ง กันนะครับ ซึ่งคะแนนของ E หนึ่ง นะครับน็อตให้สูตรมาเรียบร้อยนะครับ ทุกคนเห็นสูตรไหมครับ สูตร E หนึ่ง นะครับ หาได้จาก sum นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง หารด้วย n คูณ a ทั้งหมดคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับ sum เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ก็คือผลรวมนะครับ ผลรวมของคะแนนระหว่างเรียนนะครับ ผลรวมของคะแนนระหว่างเรียน หารด้วย n คูณ a นะครับ n ก็คือจำนวนนักเรียนนะครับ แล้วก็คูณ a ก็คือคะแนนเต็มของคะแนนสอบนั่นเองเองนะครับ ทั้งหมดคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับอ่ะมาคลิกช่องที่เราต้องการที่จะให้ E หนึ่ง อยู่นะครับ ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับทุกคน ขออภัยด้วยนะครับ มีเสียงฟ้าร้องด้วยนะครับทุกคน เท่ากับ sum นะครับ sigma หรือ sum sum เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ก็คือผลรวมหลังอของคะแนนเก็บระหว่างเรียนนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็หารด้วยนะครับ ใส่วงเล็บด้วยนะครับทุกคนเพื่อจะดันให้อันนี้นะครับ วงเล็บนะครับ โอ้ย โอเค วงเล็บนะครับ เอ่อ n นะครับ n ก็คือนักเรียนทั้งหมดมี สิบ คนนะครับ คูณด้วย a ก็คือ ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือคะแนนรวมของคะแนนเก็บนะครับ มี ห้า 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 บวกกันแล้ว ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ทั้งหมดคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ทั้งหมดคูณด้วย หนึ่งร้อย เสร็จแล้วกด enter นะครับ ก็จะได้คะแนนออกมา ค่า E สอง เหมือนกันครับ E สอง เท่ากับผลรวมหารด้วยจำนวนนักเรียน แล้วก็คูณด้วยคะแนนเต็มนะครับ แล้วก็ทั้งหมดคูณด้วย หนึ่งร้อย ก็ใส่ในที่ที่เราต้องการ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เพื่อเริ่มฟังก์ชัน แล้วก็ผลรวมนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ คะแนนหลังเรียนมีผลรวมเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้า หารด้วยนะครับ วงเล็บเปิดนะครับ n นะครับ ก็คือจำนวนนักเรียน สิบ นะครับ คูณด้วยคะแนนเต็มนะครับ คูณด้วยคะแนนเต็มก็คือ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แล้วทั้งหมดคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เท่ากับออกมาก็จะได้ ห้าสิบเก้าจุดห้า นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ค่า T Test นะครับ ทุกคน เราต้องมาที่ Data หรือปุ่มข้อมูลนะครับ มาที่ Data Analysis นะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ มาที่ไฟล์นะครับ มาที่ Option หรือตัวเลือกนะครับ มาที่ Add in นะครับ แล้วก็มาที่ Go นะครับ หรือไป มาคลิกเครื่องหมายถูกที่ Analysis Toolbar นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ โอเค เสร็จแล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้เรานั่นเองนะครับ คลิกที่ Data Analysis ให้เพื่อนๆมาที่ข้างล่างสุดนะครับ มันจะมีคำว่า T-test อ่า Prior to Simple for Means นะครับ ขออภัยสำหรับการอ่านสำเนียงภาษาอังกฤษผิดพลาดนะครับ กดโอเคนะครับ อ่า Variable หนึ่ง Rank นะครับ มาคลิกที่ลูกศรนี้นะครับ แล้วก็มาลากคะแนนหลังเรียนนะครับทุกคน อันที่หนึ่งคือคะแนนหลังเรียนนะครับ ของนักเรียนทั้งหมดเลยนะครับ ลากเสร็จแล้วก็มาคลิกที่ลูกศรเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคะแนนก่อนเรียนนะครับทุกคน ปั๊บนะครับ คลิกที่ลูกศรนะครับ แล้วก็มาหาคะแนนก่อนเรียนนะครับ มาลากคะแนนก่อนเรียนของนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็มาคลิกลูกศร มาที่ output rank นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ลูกศรนะครับ เพื่อจะได้หาตำแหน่งที่มันอยู่นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ช่องว่างข้างล่าง T Test นี้ก็ได้นะครับทุกคน เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ มันก็จะบอกค่าทุกอย่างออกมานะครับ ซึ่งค่าที่เราจะใช้ก็คือ t-stat นะครับ t-stat นี้ก็จะเป็นค่า t-test ของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้เราก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับตรงข้างๆ t-test นะครับ อ่าล่าสุดไฟดับแล้วนะครับทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาคลิกค่า t-tag ของเรานะครับ t-stat เรานะครับ แล้วก็กด enter นะครับ เราก็จะได้ค่า t-test ออกมานะครับ ถ้าจะลดตำแหน่งมันก็มาที่ home แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะลดตำแหน่งนะครับ ตรงบริเวณ number นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดลงไปแล้วกับการหาค่า E หนึ่ง E สอง แล้วก็ค่า T Test นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊กกิ๊กกิ๊กให้เป็นกำลังแรงใจกับน๊อตด้วยนะครับ สวัสดีครับ